อยากผ่อนรถ ควรรู้อะไรบ้าง และจะวางแผนการเก็บเงินอย่างไรดี วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ จากช่อง MoneyFin ครับ ผมรบกวนทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ขอบคุณครับ ขณะที่เราจะซื้อรถนะครับ เราตั้งใจแล้วว่าเราอยากซื้อรถเนี่ย สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือความสามารถในการผ่อนเอาไหวไหมครับ จริงๆมันมี2วิธีแหละ ก็คือเงินสดกับเงินผ่อนนะครับ วิธีแรกเนี่ย ถ้าทุกท่านมีเงินสดอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลเลย มีเงินก็ไปซื้อเลยนะครับ วางเงินสดเลยไม่ต้องดาวน์ จ่ายสด นะครับ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น แต่ว่า ท่านที่ไม่มีเงินสดในมือนะครับ ก็อาจจะต้องกู้นะครับ ซึ่งการกู้เนี่ยก็จะมีกู้จากสถาบันการเงินนะครับ กู้จาก ไฟแนนซ์ การกู้นั้น เขาดูอะไรบ้างล่ะ นะครับ สิ่งนี้เราต้องวางแผนก่อน อันแรกที่จะต้องมีคือ เงินดาวน์ครับ เงินดาวน์เนี่ยอย่างน้อยที่เราควรจะต้องมีคือ 25% นะ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเราจะกู้แล้วทุกบริษัทจะปล่อยกู้เราทั้งหมดนะครับ ซึ่ง สิ่งแรกที่เขาอยากจะดูเรื่องของความสามารถในการผ่อนของเรา เงินเดือนเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเงินเดือนน้อยกว่า 10,000 นะ ตามเกณฑ์ของ บาง leasing เนี่ยเขาก็จะไม่รับ ถ้าเขาไม่รับก็จะปฏิเสธเลยว่าไม่สามารถที่จะผ่อนได้ แต่ว่า ด้วยเหตุผลต่างๆนานาครับ ซึ่ง ค่าผ่อนเนี่ยก็อาจจะสูงเกินไปเมื่อเทียบกับ รายได้ต่อเดือนที่เราสามารถผ่อนได้ อันนั้นก็จะเป็นผลหนึ่งที่เขาจะปฏิเสธ ครับ ทีนี้เนี่ยเรามารู้ วิธีการคำนวณดอกเบี้ยก่อนว่าวิธีคำนวณดอกเบี้ยในการซื้อรถยนต์นั้นจะต้อง คำนวณแบบไหนนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะคิดแบบ flat rate flat rate ก็คือการคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ตลอดสัญญาของเราเลยนะครับ อาทิเช่นเราผ่อน 60 เดือนนะครับ รถ 1 ล้านเราผ่อนเดือนละ 10,000 นะครับ ก็จะ 10,000 ไปเรื่อยๆ ซึ่งใน 10,000 นั้นเนี่ยจะมีเรื่องของเงินต้น นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยรวมเข้าไปด้วย โดยแบ่งจ่ายแบบอัตราคงที่เท่าๆกัน ยกตัวอย่างเช่นครับ สมมติว่าผมจะซื้อรถเนี่ย ราคารถ 500,000 บาทนะครับ ซึ่งผมว่าเงินดาวน์เนี่ยคือ 150,000 เงินที่เรากู้เนี่ยคือ 350,000 ถูกไหม ดอกเบี้ย 5% นะ แต่ผมจะผ่อนแค่ 4 ปี ก็คือ 48 งวด วิธีการคำนวณของทาง leasing เนี่ยเขาก็จะคิดโดยใช้เอาตัว 350,000 นะครับ มาคูณกับตัว 5% นะครับ แล้วก็ดูว่าดอกเบี้ยต่อปีเท่าไหร่ วิธีการคำนวณของผมนะครับ ก็คือเอา 350,000 คูณ 5% ก่อน จะเท่ากับ 17,500 ต่อปีนะ ถ้าผมผ่อน4ปีล่ะ มันจะเท่ากับว่าผมจะต้องเอาไอ้ 17,500 เนี่ย มาคูณ4มันจะเท่ากับว่าผมจะต้องจ่ายดอกเบี้ยในการกู้ครั้งนี้ 70,000 บาท นะครับทำให้เรานะครับจะต้องเป็นหนี้ธนาคารเท่ากับว่าเอา 350,000 ยอดเงินที่เรากู้นะครับ 350,000 บวกไอ้ 70,000 บาทที่เราผ่อน4ปีนั้นน่ะเท่ากับเงินทั้งหมดที่จะต้องชำระแบงค์ทั้งหมดเลยทั้งสัญญานะครับคือ 420,000 ซึ่งจะเห็นว่าเราจะต้องจ่าย ปีหนึ่งนะครับคือ 420,000 หาร 4 มันจะเท่ากับว่า 105,000 บาทต่อปี ตกแล้วเนี่ยเท่ากับ 8,750 บาทต่อเดือนนั่นเอง ข้อควรรู้อีกข้อนะครับ การผ่อนรถ ไม่เหมือนการผ่อนบ้านนะครับ การคิดดอกเบี้ยของการผ่อนรถนั้น มันถูกคิดแบบล่วงหน้าไปแล้วเรียบร้อยก็คือว่าไม่ว่าคุณจะปิดหนี้ก่อนหรือว่าจะปิดหนี้ตามสัญญาก็ตามคุณก็ต้องเสียดอกเบี้ยเท่ากัน สิ่งที่สำคัญก็คือ ในกรณีที่เราเนี่ยมีการค้างชำระค่างวดเกิน3เดือนนะครับติดต่อกันอันนี้เป็นข้อที่ ทุกคนต้องระวังนะครับไม่ควรเกิน3เดือนนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของ Finance เนี่ยหากมีการ ค้างชำระเกิน3เดือนนะครับ เนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องการหมุนเงินไม่ทันเนี่ย ผ่อนรถไม่ไหวแล้วทาง Finance เนี่ยก็จะเข้ามาหาเราแล้วก็หาแนวทางในการที่จะสามารถชำระเงินค่างวดได้แต่ว่า ภายใน30วันนั้นนะครับถ้าสมมติว่าเรายังไม่สามารถเคลียร์ ตัวค่างวดเนี่ยให้น้อยกว่า3เดือนได้ ผลลัพธ์ก็คืออะไร ผลลัพธ์ก็คือว่าเราจะต้องโดนยึดรถครับ แต่ว่าเรื่องไม่จบเท่านั้น นะครับทาง Finance เนี่ยจะเอารถของเราเนี่ย ไปขายต่อ ซึ่งเขาก็จะขายราคาที่เป็นราคาตลาดนะตอนนั้น ซึ่งถ้าสมมติว่าเขาขายไปแล้ว cover กับเงินที่เราค้างก็ดีไปถูกไหมแต่ว่าถ้ามันไม่ cover ล่ะ นะครับปัญหาต่อไปคือเขาก็จะมาไล่เบี้ยเรา ในเงินส่วนที่ ขายแล้วกำไรไม่เพียงพอที่จะปิดหนี้เก่าของเรานั่นเอง ทางที่ดีครับ เราควรจะต้อง ดูก่อนว่า ก่อนซื้อรถนั้นเรามีความสามารถในการผ่อนเพียงพอไหมนะครับแล้วก็ควรต้องจ่ายค่างวดให้ครบตามเวลาแล้วก็ตรงตามเวลาทุกๆเดือนเพื่อลดปัญหาในการที่จะตามมาภายหลังแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเราสรุปได้ว่ายิ่งเราวางเงินดาวน์น้อยระยะเวลาในการผ่อน นานดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราวางเงินดาวน์สูงแล้วก็ระยะเวลาการผ่อนสั้นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราก็สามารถที่จะเซฟดอกเบี้ยให้น้อยลงก็สามารถที่จะปลดหนี้ได้เร็วขึ้น หรือว่าถ้าเรามีเงินสดเพียงพอนะครับก็ควรไปซื้อด้วยเงินสดเลยไม่ต้องไปกู้ ดีที่สุดครับเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยส่วนนั้นแล้วก็ สามารถลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้อีกด้วย การวางแผนการเงินในการซื้อรถนะครับ หลังจากที่ เราได้ศึกษาข้อควรรู้เกี่ยวกับการซื้อรถยนต์แล้วเนี่ยวิธีการคำนวณ ในการผ่อนก็ทราบแล้ว คือเราก็ต้องมีเงินสัก 200,000 นะ 200,000 เพื่อดาวน์รถ แล้วก็เงินที่ต้องจ่ายรายเดือนก็อยู่ที่ประมาณสัก 10,000 ต่อเดือน ซึ่งรายจ่ายค่าใช้จ่ายแบบนี้มันก็จะผันแปรไปตาม ยี่ห้อรถรุ่นรถยิ่งแพงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่านั้นไอ้เรื่องค่ารถค่าผ่อนก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องของค่า maintenance นะครับการเข้าศูนย์เช็คหมื่นโลแสนโลก็จะเสียแตกต่างกันออกไป อันนั้นก็จะเป็นภาระที่จะมา ทำให้เราเนี่ย มีปัญหาเรื่องการผ่อนในอนาคตหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องคิดดีๆนะครับว่าเราจะซื้ออะไรแล้วก็ผ่อนไหวไหมเราควรจะต้องวางแผนการเงิน แต่ว่าจำนวนเงินที่มันจะดูเยอะนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยคือ 200,000 อาจจะบางคนอาจจะบอกว่าเก็บนานมากกว่าจะได้รถอะไรอย่างเงี้ยครับคำถามในหัวทุกคนก็จะบอกว่าเป้าหมายเนี่ยมันค่อนข้างไกล ถ้าสมมตินะวันนี้เนี่ยเรา จะซื้อรถ ในอีก3ปีข้างหน้านะครับแล้วเราก็วางแผนเลยว่าเราต้องการมีเงิน 200,000 ในการดาวน์เราฝากธนาคารจะไม่พอเพราะว่าดอกเบี้ยแบงก์อาจจะถูกมากนะครับเราก็อาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมนะครับไปลงทุนกองทุนดีไหมไปลงทุนหุ้นเพิ่มเติมหรือว่าลงทุนด้วย การซื้อพันธบัตรรัฐบาล อะไรก็ว่าไปหรือไม่ก็ต้องพยายามเก็บเงินนะครับในแต่เดือนเซฟตัวเอง สำคัญคือ เราต้องวางแผนในการออมก่อนที่จะวางแผนในการใช้นะครับทุกครั้งเพื่อที่คุณจะได้รถในฝันอย่างที่คุณต้องการครับ และนี่คือทั้งหมดของ MoneyFin ขอบคุณครับ